ชมพู่มาแล้วค่ะวันนี้นะคะชมพู่มากับรถ limited เลยนะคะ คือเจ้าโตโยต้ายาริสเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีรถปี 09 เกียร์ออโต้เลยนะคะคันนี้นะ คันนี้บอกว่าลูกค้ารายได้ 11,000 12,000 ออกคนเดียวได้ ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมเลยนะคะ ออกรถกับชมพู่ออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะ คันนี้ค่ะมาด้วยแบบสีขาวแบบนี้เลยมีสเกิร์ตมาให้รอบคันล้อแม็กกันนี้เลยนะคะ ภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบว่านี่เลยแบบนี้เลยให้ดู ให้เห็นกับตาเป็นเกียร์ออโต้เป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ รอบคันเลยเนาะตรงช่วงคอนโซลของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเรียงแถวตรงเนาะพวกแอร์หมุนแอร์ปรับแอร์อะไรอย่างนี้นั่นเองเนาะคันนี้ค่ะเป็นทรง 5 ประตูก็ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ ก็สามารถปรับพับเรียบได้แบบนี้นั่นเองนะคะ เปิดประตูได้หมด 5 ประตูเลยนั่นเองเนาะถ้าใครสนใจรถคันนี้นะคะ โทรหาชมพู่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 082-050-3433 082-050-3433 นั่นเองค่ะ ออกคนเดียวได้อย่างแน่นอน ออกได้ทุกอาชีพ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็ออกรถกับชมพู่ได้นั่นเองค่ะ อย่าลืมโทรหาชมพู่เลยค่ะที่เบอร์ 082-050-3433 อยากมีรถที่สวยไปใช้งาน อย่าลืมโทรมาค่ะ